สวัสดีครับ ผมแรมจากช่อง RamRam Go ครับ เพราะชีวิตดีเริ่มจากการแบ่งปันครับ วันนี้ผมหยิบหนังสือ อัจฉริยะสร้างสุขของคุณ หนูดีวนิษาเรซ มาหยิบมา เล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นหนังสือซึ่ง ต้องขอสปอยก่อนนะครับว่าเป็นหนังสือที่ อ่านง่ายแล้วก็เบาสมองนะครับ แล้วก็เรียบเรียง คำพูดในตัวหนังสือเนี่ยเป็นความคิดของคุณหนูดีเองนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มันเป็นหนังสือที่ไม่ เหมือนคนที่เขาเป็น copywriter แล้วเขียนมานะครับ ก็มีเรื่องที่ผมประทับใจอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวหยิบมาเล่าให้ฟังเนาะ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของ คนที่มีความสุขเป็นพิเศษในสังคมนะครับ เขามี2ปัจจัยที่ทำให้เขามี ความพิเศษก็คือ 1 วิธีตีความปัญหา ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่า ถ้าเรื่องหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นรถล้มรถแฉลบ หรือว่า เงินหาย แต่ละคนก็จะมีวิธีการตีความปัญหาแตกต่างกันออกไปครับ แต่ถ้าเราตีความว่า อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้นะว่า เราต้องรักษากระเป๋ายังไง หรือว่ารถเราล้ม เราอาจจะรู้ว่าเอ๊ะ เส้นทางนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น จำพวกนี้นะครับ 2 พวกเขามีเวลาพลิกฟื้นเยียวยาตนเองที่เร็วมาก แน่นอนว่าเวลาที่ คนที่มีความสุขแล้วก็มี ทัศนคติเชิงบวกครับเวลาที่เขามองอะไรก็มันจะไม่จมอยู่ในความทุกข์ เหล่านั้นนานนะครับฉะนั้นการพลิกฟื้นเยียวยาตัวเองเนี่ย มันก็จะ ไวขึ้นมากกว่าคนปกตินะครับ แต่สิ่งสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการตีความปัญหานะครับ ต่อไปครับก็เป็นเรื่อง ที่ เซอร์ไพรส์นะครับเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการทาง ด้านมืดของมันเนาะ ในเล่มนี้ก็บอกว่า เวลาเราจินตนาการนั้นใช่ว่าเราจะจินตนาการในเรื่องดีๆครับ มันก็จะมีเรื่องร้ายๆเรื่องน่ากลัว เรื่องสยองขวัญ สมองเรามันจินตนาการเก่งมากครับ โดยทั้งที่ เรื่องที่เราจินตนาการเนี่ยมัน อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ความน่ากลัวของมันก็คือว่า เมื่อคิดไปแล้ว การที่หยุดคิดมันยากมาก เหมือนที่ ฮาร์ฟ แอคเคอร์นักเขียนด้านการเงินเขียนไว้น่าสนใจมาก สมองของคุณคือนักเขียนบทละครน้ำเน่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันสร้างเรื่องเหลือเชื่อขึ้นมามากมาย โดยวนเวียนอยู่กับเรื่องโศกเศร้าและหายนะ เรื่องของสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีวันเกิดขึ้นเลย ถ้ากลับมามองที่ตัวเอง ก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่ เราก็จินตนาการไปว่ามันจะเกิดเรื่องนั้นมันจะเกิดเรื่องนี้ ก็ผ่าน ทำเรื่องที่ มันเกินความจำเป็นไปอันนี้ก็ ทำให้ตัวผมเองก็ สอบกลับตัวเองเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ เริ่มต้นที่ตอนจบ ภาษาอังกฤษก็ being with the end in mind คือ คุณหนูดีก็ชวนลองให้ทำเล่นๆดูครับว่า ถ้าเราลองหาเวลาเงียบๆไม่มีเครื่องมือสื่อสาร อยู่กับตนเอง แล้วไม่ต้องรีบร้อนครับลองนั่งลงแล้วก็ลองจินตนาการภาพตัวเราตอนอายุสัก 80 อย่างที่เรารู้กันนะว่า 80 ก็คือ อาจจะเรี่ยวแรงจะไม่มีแล้วนะครับ ให้จินตนาการย้อนกลับไปมองชีวิตของเราว่า เราใช้ชีวิตยังไง เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตไปทำอะไรบ้าง เราวิ่งตามอะไร เราวุ่นวายกับ เรื่องอะไร เรารักใครเราชอบใคร เราไม่รักใครเราไม่ชอบใคร ความสุขความทุกข์ของเราเป็นผลมาจากอะไร แล้ว คำถามสำคัญก็คือ ชีวิตนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วจะเสียดายที่สุด และถ้าไม่ได้ใช้เวลากับใครแล้วจะเสียดายที่สุด มันทำให้ผม ตระหนักรู้ได้เลยว่า เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ มันไม่ได้มีความสำคัญจำเป็นกับเราเลยหมายความว่า ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะไม่ชอบเราถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะ ให้ร้ายเราหรือว่าแม้กระทั่งว่าคนนั้นเขาจะทำร้ายเราด้วยวิธีการยังไงก็ตามแต่ รวมถึงแม้กระทั่ง เราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ด้วยเหตุผล ต่างๆ แต่เราก็ยังไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง เราก็ยังได้ใช้ชีวิตกับ ครอบครัวเราก็ได้ใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก และก็ยังรักเรา เรายังมี สิ่งที่ มีคุณค่า กับเราและเราก็มีคุณค่ากับต่อผู้อื่นตั้งเยอะแยะมากมาย ความจริงแล้วเราควรที่จะใช้เวลากับอะไร แล้วก็จริงๆแล้วเราควรที่จะ ให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ชอบนะครับ Being with the end in mind เริ่ม ต้นที่ตอนจบ โอเคนะครับ ไปต่อเนาะ ก็ ล้างจานเพื่อล้างจาน คุณหนูดีเขาก็ เล่าประสบการณ์ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบล้างจานครับ แต่คราวนี้คือพอได้ไป ทำกิจกรรม อะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับ ก็ มี ท่านหนึ่งเขาก็ถามว่า ล้างจานไปเพื่ออะไร แน่นอนว่าคุณหนูดีก็ต้องตอบเหมือนคนทั่วไปแหละคือล้างจานเพื่อให้มันสะอาดก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายครับ แต่คราวนี้คือ ไอ้คำว่าสะอาดนั้นน่ะมันก็คือ อนาคต แต่ปัจจุบันน่ะ เราล้างจานอยู่ ผลของมันก็คือสะอาดก็คืออนาคต ถ้าลองกลับมามองดูว่าวันนี้เราทำงาน หลายคนจะมองว่าเราทำงานเพื่อ ให้มีเงินเลี้ยงชีพ นั่นหมายถึงอนาคต เรา เรียนหนังสือเพื่อ จะได้มีหน้าที่การงานดีๆมีหน้าที่ มีตำแหน่งหน้าที่ดีๆมีช่องทางในชีวิตมากขึ้นนั่นคืออนาคต แต่ถ้าวันนี้เรามองว่า เราทำงานเพื่อ ทำงาน ให้ดีให้เสร็จ เราเรียนเพื่อ เรียน เรา อ่านหนังสือเพื่อ อ่าน แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของความประสบความสำเร็จ อยู่กับปัจจุบันครับ ล้างจานเพื่อล้างจานในความหมายของ ประโยคนี้นะครับ สุดท้ายครับ ปรับ ขนาดกล่อง หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนมาประมาณ12ปีแล้วนะครับก็ตอนนั้นน่าจะ เทคโนโลยีเรื่องสื่อสารอาจจะยังไม่มีนะครับ ขนาดกล่องในที่นี้จะหมายของคุณหนูดีก็จะหมายถึงความสุข สิ่งของ อะไรก็ตามที่เราอยากจะได้แล้วก็มาใส่ในกล่องนั้นไปเรื่อยๆคราวนี้พอเราเติมเข้าไปเติมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มันก็ พอถึงวันหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็เติมไปเรื่อยๆแล้วนะ แล้วเราก็ยังอยากจะได้อยู่ เราก็อยากที่จะค้นหาหรือว่าเติมอะไรเข้าไปเนี่ยใส่กล่องไปเรื่อยๆ การค้นหาแล้วก็การเติม สิ่งของเข้าไปในกล่องของเราเรื่อยมันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อครั้งหนึ่งที่เราอยากที่จะ มี รถ เราก็ซื้อ พอซื้อมาแรกๆมันก็มีความสุขครับ พอผ่านไปปุ๊บมีค่าต่างๆที่เราต้องจ่ายเพื่อจะให้รถมันอยู่ในสภาพที่ดี มีค่าดูแลบำรุงรักษาเราก็ต้องเสียเงินไป พอผ่านมาได้สัก 4-5 ปีความสุขในการที่เรามีรถก็ลดน้อยถอยลง เราก็ เห็นรถใหม่ เราก็อยากจะเอารถคันนั้นมาเติมในกล่องของเรา แต่คราวนี้ถ้าเรามองว่า เราใช้ในสิ่งที่เรามี แล้วเราก็ปรับขนาดกล่องของเราให้มันเล็กลง ใช้เท่าที่มีมีเท่าที่ใช้ แล้วก็ดำรงชีวิตโดยที่ ไม่ต้องไป ตามใครเขามากไม่ต้องไปตาม ความต้องการของคนอื่นหรือว่าความต้องการของในสื่อโซเชียลซึ่งพยายามที่จะขับเคลื่อนให้เรา ต้องมีต้องได้ต้องเอาอะไรสักอย่างเข้าไปอยู่ในกล่อง ก็ลองปรับขนาดกล่องดูครับ ทุกวันนี้ผมก็ มีความต้องการหลายส่วนมากเลยเช่นอยากจะได้รถ แต่ก็ ต้อง เอาไปใส่กล่องซึ่งยิ่งกล่องมาก ขนาดใจมากเท่าไหร่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะลืมและหลงลืมไปก็คือการที่ เราก็สามารถที่จะปรับขนาดกล่องได้เหมือนกัน ก็อยู่กับปัจจุบันครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนง่ายนะครับแล้วก็ อ่านง่ายเขียนง่ายเขียนง่ายอ่านง่ายแล้วก็ เหมาะสำหรับ ทุกช่วงวัย ผมแนะนำนะครับว่าเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ น่าสนใจแล้วก็ดีเหมาะสำหรับ คนเริ่มต้น ศึกษาเรื่องของความสุขนะครับเพราะอัจฉริยะเนี่ย ต้องเริ่มจากการที่เราเป็นคนที่มีความสุข เล่มนี้นะครับ อัจฉริยะสร้างสุขของคุณหนูดีวนิษาเรซ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ